สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยก็ให้ชมบรรยากาศที่พี่จอยขึ้นสกายวอล์กนะคะที่อ่าที่จังหวัดยะลานะคะ ก็เป็นอ่าคลิปเก็บตกที่ไปเที่ยว ยะลานะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศหมอก ทะเลหมอกนะคะ ทะเลหมอกที่อัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะคะ สวยมากช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะที่เห็นนี้ก็คือเป็นทะเลหมอกนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายที่ไปอ่าขึ้นไปดูนะคะ ยามเช้านะคะประมาณหกนาฬิกากว่าๆที่เราขึ้นไปนะคะ ที่เห็นนี้เป็นทะเลหมอกหมอกนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋าสวยงามมากๆเลย เป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดยะลา อย่าลืมไปเที่ยวที่สกายวอล์กอำเภอบันนังสตานะคะ แล้วก็เอ่อมีความสวยงามที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปเที่ยวชมนะคะ อ่าเป็นบรรยากาศของอ่าทะเลหมอกที่อัยเยอร์เวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้พี่จอยพูดถึงอำเภอบันนังสตาพี่จอยขออภัยนะคะพี่จอยพูดผิดเป็นของอำเภอเมืองจังหวัดอ่าเป็นของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ